สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับมาเจอกับพี่อัศวินหมาม่วงอีกแล้วนะครับคนดูครับคลิปนี้พี่ก็อยู่กันในเกมรถไถนะครับคนดูพี่จำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรเมื่อกี้นะครับแต่พอเข้ามาปุ๊บมันก็ให้พี่ไปเลยนะครับมันบอกลูกศรให้ไปทาง normal ก่อนนะครับพี่ว่าจะไปเล่นทาง medium ซะหน่อยไม่ได้นะครับคนดูงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่จะผ่านหรือเปล่านะครับในฝั่งของ normal ไปกันเลย สวย เอารถติด เฮ้ย โอ้มันลากไม่ไหวครับคนดู โอ้โหไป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 เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ นิ่งไว้นิ่งไว้เออนั่นแหละ ขี่ไปเรื่อยๆอุ้ยขี่ยากนะครับเนี่ยเก็บเหรียญเยอะๆหน่อยเก็บเหรียญเยอะๆหน่อย เก็บเหรียญเก็บเหรียญโอ้โหเหรียญมันก็อยู่ที่ใกล้ๆหน้าผาเนาะ เออดีจังเลยวะ เอ้ย เอ้ยเหรียญมันก็อยู่ใกล้ๆหน้าผาเนาะโอ้ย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 มันมีใครไปข้างหน้าบ้างเนี่ยมันมีอยู่คันนึงนะครับข้างหน้าพี่ มันมีอยู่คันเดียวโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป อุ้ยแต่เขาไปไกลแล้วนะคันหน้าน่ะ คนดูคิดว่าพี่จะผ่านไหมครับพี่ว่าก็ 50-50 แล้วกัน ยังไม่แบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นเก่งขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับคนดูเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับ นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเฮ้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 ย โอ้ถอยหลังครับคนดูครับ เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ เฮ้ยมันยากกับเก็บเหรียญนี่แหละเว้ยเหรียญมันอยู่ใกล้ๆหน้าผาเยอะเกินไปว่ะ เออเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงมากเลยนะครับ นิ่งไว้ถนนดีแล้วโอ้โห ถนนดีแค่ช่วงโค้งเฮ้ย ด่านอะไรอ่ะมันมีพลิกอะไรน่ะแผ่นดินพลิกคว่ำอะไรนั่นน่ะเอ้า ยังชอบเลยวะเฮ้ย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  นิ่งไว้ไอ้หนุ่มนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ไอ้หนุ่มไปทางซ้ายดีกว่าไปทางซ้ายไปทางซ้าย รถไถรถไถรถไถอย่าติดนะอย่าติดนะขอร้องอย่าติดนะ อย่าติดอย่าติดอย่าติดเออไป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  พี่ต้องตามคนข้างหน้าให้ทันนะคนดูอันนี้ก็คืออะไรจุด save หรอ ใช่ไหม คุณได้มาถึงจุดตรวจ หมุนก่อนดิเดี๋ยวจะไปละมันหมุนไปเนี่ย หมุนหมุนไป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 อย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุนทำไมหัวมันส่ายจังเลยวะรถไถเนี่ยโอ้โห ใครลืมตั้งศูนย์มาแน่เลยบริษัทไม่ได้ตั้งศูนย์ให้หรอวะเนี่ย ส่ายจัดเลยเดี๋ยวรอมันพลิกก่อนแล้วก็เราค่อยไปนะครับ ไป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 ดูดิหัวส่ายโอ้โห เขาลืมตั้งศูนย์มาให้พี่แน่เลยเนี่ยเอามาให้ขับเนี่ยไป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  ไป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 เฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค ผ่านสบาย เอ้าไอคนข้างหน้าหายไปแล้วน้องเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ พี่ว่าพี่จะต้องชนะแน่นอนนะครับ ทางนี้เป็นทางอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม หรือว่ามันเป็นทางหายหรือว่าอะไรวะเนี่ย กลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาดีๆดิแต่ทำไมโอ้โหดู <laughs> เฮ้ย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 ดูล้อหน้ามันสะบัดดิซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดุกดิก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 อะ โอ้โห ดูดิโอ้ สะบัดอะไรขนาดนั้น โอ้ย คือทำไมอะทางตรงนี้มันพับได้หรือว่ายังไงเนี่ยมันมีแบบ แต่มันก็เสี่ยงอยู่นะเสี่ยงอยู่นะพี่ใกล้จะถึง กับคนข้างหน้าแล้วไหนอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวจะแซงให้ดู มาไกลแล้วใช่ไหมได้เดี๋ยวจะแซงให้ดูเลย แป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่28นะครับขับเร็วได้แค่นี้ รถมันหนักเหลือเกิน ขึ้นเขาด้วยทีนี้โอ้โหข้างหน้าขึ้นเขาครับคนดูมันจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ถามจริง มีสปีดไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวหรอ ไหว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  ไหวไหว ยังไหวอยู่ เฮ้ยแต่ข้างหน้านั่นน่ะสูงจังเลย ไหวไหว ไหว เหยียบไปเพื่อนเหยียบไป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  โอ้ยมันมีอันนี้ส่งลูกศรได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยน้อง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไถโอ้ยอย่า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 โอ้ หลุดจากรถไถได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 มันเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเอา เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรอะ รถไถ โอ้โห เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้เกือบไม่รอดโอ้ยไปทางไหนต่อวะเนี่ยไม่กล้าขับละอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ไปทางไหนดีวะ ทางซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีเว้ย นะครับ แต่ล้อโคตรส่ายเลยบอกตามตรงส่ายจัดดูดิ ซ้ายขวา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  โอ้ไม่น่ามาทางบนเลยเว้ยคนดูทางลำบากงานงอกละ ดูดิ นั่นแหละ เฮ้ยเบรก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 โอ้ยชีวิต <laughs> ไปก่อนไปก่อน นิ่มๆนิ่งๆไว้ นิ่มๆนิ่งๆหน่อยนั่นแหละ ค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งถึงจะไปได้แบบ ช้าๆแต่เราก็ไปข้างหน้าอยู่ดีนะครับ ค่อยๆไป อุ้ยคนข้างหน้าเขาหายไปแล้วนะครับเขาน่าจะแบบ ออกไปแล้วตกปุ๊บหัวร้อนออกทันทีอะไรประมาณเนี้ยอุ้ย เรียบร้อยอย่าเพิ่งตกขอร้องขอร้องโอ้โห แหมคนมีบุญไงเห็นไหมล่ะ อึบอึบโอ้โหยังรอดอยู่ครับคนดูเกือบล่วงไปแล้ว เบรกเบรกเบรก นิ่งไว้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  นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเข้าโค้งให้สวยงาม ขวาไปหักขวาไป นั่นแหละ เข้าโค้งให้สวยงามสวย ซ้าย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  ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้าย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  นิ่ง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  โอเค อุ๊ยทางตรงนี้น่าจะโอ้ เอาเรื่องอยู่ทางเนี้ย บอกเลยถ้าล้อข้างไหนหลุดไปเนี่ยจบเลยทันที จริงๆ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายตรงไป นิ่ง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  ล้อหลังล่ะ เราต้องดูล้อข้างหลังด้วยนะ เอาดีๆดีเพื่อน เอาดีๆดี เข้ามาก่อนแล้วหักซ้ายหน่อยโอเค โอเคโอเค โอเค นั่นแหละสวย ไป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  นั่นแหละสวย นั่นแหละ ไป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  โอเค หักซ้ายหน่อยโอเคโอเค ตรงเลย ยาว ยาฮู ไปแล้ว เร่งเครื่องได้แค่นี้แหละไม่รู้ทำไมเหมือนกันรถไปไม่ไหวแล้ว บรรทุกหนักเกินไป ซ้าย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้มันจะถึงจุดตรวจหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่หว่ายังอีกไกลเลย เอ้ยนี่ไงจุดตรวจว่าแล้วไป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  วิ อะไรตกอะลูกตุ้มเหรอ โอ้แต่ละด่านเนาะ นั่นนะ เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อน ไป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  โอ้โห เฮ้ยให้ได้สักครึ่งก็ยังดีวะอย่าเพิ่งตกตอนนี้แล้วกัน ไถเอ้ย โอเคไหมไถเอ้ย อย่าเพิ่งตกตอนนี้นะไถเอ้ย ขวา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 เบรก โอ้โหดูด่านข้างหน้าดิไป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  โอ้โหนี่ด่านอะไรเขาครับเนี่ย เบรกเบรกก่อนเบรกก่อน ใจเย็นๆพ่อหนุ่มโอ้โห ไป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  อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหล้อหน้าโคตรส่ายเลยเว้ย ขับยังไงเนี่ย อะไรเนี่ยเบรกอ๋อเขาบอกให้เบรก เบรกโอ้ยเกือบ เบรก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 ไม่อยู่เบรกไม่อยู่ นั่นแหละ คนดูเป็นไงล่ะใครเคยเล่นแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่ามาได้ถึงไหนนะครับคนดูครับ พี่บอกเลย ยาว หมายถึงพี่เนี่ยเล่นยาวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เล่นยาวเรียบร้อยเล่นยาว ตกยาวสิงานงอก เรียบร้อยครับคนดูอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูสำหรับแบบนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มานะครับคนดูว่าให้พี่ไปเล่นแมปไหนเป็นแมปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ